สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องนะครับ อ่า เอ็ม เจ็ด โจ๊กเกอร์ เวลแปดนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับตัวของอ่า บ้าบิ่น เอ สิบห้า นะครับ หัวแคนอีกแล้วนะครับผม ที่ตอนเราจะเปิดกันนะครับ อ่า เอ็ม เจ็ด นะครับ โจ๊กเกอร์นะ ต้องการท้ายนะครับ ห้าชิ้นนะ แล้วก็ปืนหนึ่งกระบอกนะครับ เพื่อเอาไปอัพ เอ็ม โฟร์ เวลเจ็ด นะครับผม ตอนนี้เราขาดกันอยู่อีก อยู่อีกห้าอันนะครับ ท้าย ครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับ มาครับ สิบกล่องแรกครับ เฮ้ย ปืนออกเลยเหรอ บ้าไปแล้ว ปิดคลิปเลยดีกว่ามั้ง ปิดคลิปไปเลยละกันเนาะ โอ้โห ออกเลยเนี่ย ปิดไปเลยละกัน นะ ปิดไปเลยดีกว่ามั้ง โอ้โห สิบกล่องแรกก็มาเลยว่ะ เอาเรื่องจัดๆ สงสัยจะต้องมีกระบอกที่สองที่สามแล้วล่ะครับ อย่างเงี้ย ไม่คิดว่าจะออกไว ไปครับ ไปต่อกล่องที่ยี่สิบ เงียบเลย นิ่งเลย ไปครับ กล่องที่สามสิบ ค่อยๆไปแล้วกันเนาะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สเปรย์เยอะจัง ไม่ได้อยากได้สเปรย์ กล่องที่สี่สิบครับ ไป อืม มาแต่สเปรย์ กดข้ามแม่งเลย เฮ้ย ไปอีกรัวๆ หมวก ไม่อยากได้ อยากได้ท้าย ผมละเพลียใจจริงๆ กล่องที่เก้าสิบครับ สิบอันมาก็ยังดี ชิ้นส่วนสิบอันมาก็ยังดี ไม่ได้ท้ายแต่ชิ้นส่วนสิบอันก็ยังดี ท้ายมันจะไม่ออกเลยอ่ะ โอ้ ตายแล้ว ปืนมากระบอกแรกแล้วเงียบเลยอ่ะ เออ สิบอันนี้ไหมเนี่ย สักอันหนึ่งก็ยังดี อืม ท้ายเธอไม่มีเลย มาแต่สเปรย์ จริงสเปรย์ก็มีเยอะนะ ไม่อยากได้ อยากได้ท้าย อืม โอ้ย ได้กลิ่นอะไรไหมครับทุกคน ได้กลิ่นอะไรไหม ได้กลิ่นเกลือไหมครับ เค็มเหลือเกินเนี่ย ร้อยหกสิบแล้ว อ้าย ท้ายมาหนึ่งอัน ท้ายมาอันเดียวเองอ่ะ อืม ร้อยห้าสิบแล้ว ไป ร้อยหกสิบ เฮ้ย ดูดู เนี่ยดูบั๊กนะ เราเห็นเลย กด ปึ๊บ นี่ มาสิบอัน ได้ยินส่วนสิบอัน โอ้ย ปวดใจ วิ่งได้สามสิบอันเลย หนึ่ง แอะ โอ้ย อยากได้ท้าย ท้ายไปไหนหมด โอ้ย รับก่อนละกัน รับก่อนละกัน อะไรเนี่ย สี่ร้อยหกสิบห้า อืม เราต้องใช้อีก ใช้อีกร้อยกว่า เราจะต้องเก็บให้ได้หก หกร้อยอัน เพื่อที่เอาไปแลกชิ้นส่วนอีก อ่า ท้ายอีกสี่อัน เรามีท้ายแล้วหนึ่ง เปิดได้เมื่อกี้ เราต้องไกลอีกสี่อัน น่าจะได้แลกอะทุกคนดูทรงแล้ว โอ้ ชุดมาว่ะ อืม ไม่ได้อยากได้ชุด สองร้อยกล่องเอาว่าปืนมาอันเดียวเองอะ ปืนมากล่องแรกอะ โอ้ย รถมาอีก เฮ้ย อื้อหือ เกลือแล้วเนี่ย สงสัยจะแลกแล้วครับทุกคน ท้ายต้องแลกแล้ว อีกสี่อันเนี่ย ดูแล้วน่าจะเปิดไม่ได้แล้ว ขาดอีกสามสิบสี่อัน ไป กด อืม อ่ะครบพอดีเลย แลกเลยละกัน หกร้อยแล้วแลกเลยแล้วกันแลกเลยดีกว่า แลกเลยเซียนพอดี พอดีเลย อัพเลยดีกว่า อัพโชว์เลย เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งเวลเจ็ด อืม ไปแล้วนะครับทุกคน อ่าสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วผมขอขอบคุณนะครับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ รบกวนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์หรือ support ช่องนะครับทักมาที่แฟนเพจ Facebook ICHAY Channel ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม ยู ซี by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนะครับตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม